สวัสดีค่ะ สวัสดี FC นะคะ เช้านะคะ วันที่ 17 นะคะ หลังรัฐบาลไทยออกนะคะ วันนี้ก็ลุยลาวต่อนะคะ แอดก็สลบไสลนะคะ เพิ่งฟื้นเลยนะคะทุกคน อ้าว มาค่ะ วันนี้นะคะ มารับเอาความหมาน มารับเอาความเฮง มารับเอาความปังกันนะคะ โอ้ เลขธูปรัฐบาลไทยเราก็ปังนะคะ วันนี้ขอสามตัวตรงนะคะ ปังลาวต่อเด้อ เจ้าที่เจ้าทางเด้อค่ะ แต่ว่าก่อนจะไปนะคะ ก่อนจะไปลาวพัฒนานะคะ เจ้าที่เจ้าทางก็จะชอบไปลาวสตาร์นะคะ มีเจ้าที่ชอบไปนะคะ มีลาวสตาร์ มีฮานอยนะคะ ถ้าเป็นแบบพวกจุดอย่างเงี้ยนะคะ ทุกคนนะคะ พวกแอดชอบเอาไปเองนะคะ แล้วก็จะเป็นลาวพัฒนานี่นะคะ ไปถึงลาวพัฒนานี่เลขจะเคลื่อนไปแล้วค่ะทุกคน <laughs> เอาลองดูนะคะ ลองดูวันนี้นะคะ ก็มาขอโชคนะคะ เจ้าที่เจ้าทางเทวาอารักษ์นะคะ ลูกขอความหมานความเฮงความปังเด้อ ลูกขออีกจักงวดนี่เด้อจ้ะ เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยววันนี้ก็คงจะ วันพระรอบหน้าวันไหนก็ไม่รู้นะคะ ก็คงจะได้ถวายนะคะ ถวายบักไม้บักไหลเพิ่นล่ะค่ะ ทุกคนนะคะ เพิ่นให้โชคนะคะ 37 นะคะ โอ้ เพิ่นให้โชคหลายงวดแล้วเด้อค่ะ รัฐบาลไทย ที่บ้านก็ได้ด้วยนะคะ มาชนกับเลขไอ้นี่พอดีนะคะ หมามันมาตายพอดีนะคะ มันไม่น่าจะโดนรถชนละมั้งค่ะ น่าจะโดนรถชนหรือเปล่า แต่ว่ามันมาตายที่หน้าบ้านนะคะ หน้าบ้าน กึ่งกลางระหว่างเลขรถพ่อแล้วก็หน้าบ้านนะคะ ทุกคนนะคะ โอ้ มันก็ออกตัวหน้าจริงๆเนาะ เลขบ้าน 37 นะคะ 379 เอ้ย 739 นะคะ 739 เนาะ แต่ว่าเลขรถพ่อยังไม่มา น่าติดไว้นะคะ เลขรถพ่อ 724 ออกลาวพัฒนาบ่อยนะคะ 274 อะไรนี่แหละ แอดก็จำไม่ได้ 7274 บ่ ใส่ละรถเรา น่าติดไว้อยู่นะคะทุกคน มันให้โชคอีหลี บ่ได้กันบ่ค่ะ โอ้ย ได้อยู่เด้ ไม่เต็มเด้ค่ะ เลข 37 เต็มบ่ ของแอดไม่เห็นเต็มนะคะ ไม่มีนะคะ พวกแอดยังไปได้ปกตินะคะ 37 ไม่รู้ว่ามันไปดังเจ็ดอื่นหรือเปล่า แต่ว่า 73 นี่พวกแอดจัดได้สบาย โชคดีไปค่ะ เอาวันนี้ลุ้นต่อนะคะ วันนี้ลุ้นต่อ โอ้ย ถ้ามา 15 นะคะ แอดติดตามอยู่ที่ 15 มันตายวันที่ 15 มันต้องลอยออกจากมื้อละ อยู่ดีๆ ก็ตาย สงสัยสิถืกยาบ่จักเนาะ โอ้ยเนาะ แต่ว่ามันก็ให้โชคเด้อค่ะ มันให้โชค โอ้ย ใส่บาตรให้มันแล้วมันก็ให้โชคบ่จักค่ะ ตอนเช้าเมื่อวานนี้พวกแอดก็ลุกใส่บาตรให้มันนะคะ ลุกใส่บาตรให้มันเนาะ หมาเก็บมาเลี้ยงนะคะ พวกนี้นะคะ เขาเอาไปทิ้งแถวตลาดแถวข้างทางนะคะ คนถิ่มหมาก็หลายๆ เนาะทุกคนเนาะ แอดก็สงสารนะคะ เอามาเลี้ยง เอาเก็บมาเลี้ยง หลายเผ่าพันธุ์เหลือเกินค่ะ โอ้ มีแต่ตัวสวยๆ เด้ แอดว่า โดยเฉพาะแถวตลาดยิ่งเยอะ โอ้ แต่แถววัดนี่ก็หลายเนาะจ้ะเนาะ นี่แหละ สิไปหามาอีกอยู่ ตายจะหมดแล้วค่ะทุกคนนะคะ โดนยาบ้าง โดนอะไรบ้าง โอ้ จะมันใจร้าย แต่มันชอบไปไล่รถเขานะคะ ทุกคนนะคะ มันก็สิเป็นตาเขาสูนอยู่ว่าจักไล่เอาเป็นเอาตาย เขาก็สิโมโหมันเนาะ เขาก็เลยวางยา วางยาบ่อยค่ะที่นี่นะคะ โอ้ย แอดก็จักสิเฮ็ดแนวใดจ้ะ หมาเจ้าของก็ไล่รถเขาดีๆ เอาขวดห้อยคอมัน มันก็พากันดึงออก <laughs> แฟนก็ไม่กล้าเอามาเลี้ยงแล้ว กลัวตาย ตายมาก็สงสารมันนะทุกคน เอ้า ทุกคน บ่แม่นเลขสิเบิ้ลบ่ โอ้ 40 นะคะ ทุกคนนะคะ โอ้ เลขคืองามแท้ค่ะ 40 โอ้ย มีหนึ่งอีสอยบ่เนาะค่ะ หวยเลขคือซ้อนกันค่ะ เลขซ้อนกันแบบนี้ชอบเบิ้ลนะคะ ทุกคนระวังด้วยนี่ เลขธูปซ้อนกันนะคะ จากประวัติที่เคยไอ้นี่มานะคะ ทุกคนนะคะ จะชอบมาเบิ้ลนะคะ ทุกคน โอ้ 400 บ่ หวยบ่แม่นแอดสิเลือกถูกเลือกผิดบ่ค่ะ โอ้ 4 นี่ชนหลักร้อยแล้วมั้งนี่ 90 1234 นะคะ โอ้ ชนหลักร้อยสองตัวแล้วนะคะ มาลุ้นตัวสุดท้ายนะคะ ทุกคนนะคะ โอ้ 40 งามแท้เลข เลขซ้อนกันเลยนะคะ ทุกคนนี่ เลข 0 หรือเลข 1 ค่ะ ดูดีๆ เด้อค่ะ ทุกคน โอ้ เจ้าที่คือให้เลขซ้อนค่ะ บ่แม่นสิเบิ้ลบ่ เจ้าที่บอกใบ้ เดาเอานะคะ เอา ลูกขอนะคะ ความหมาน ความเฮง ความปังนะคะ ให้ FC นะคะ วันนี้ก็ขอให้มีโชค มีชัยร่วมกันเด้อค่ะ ทุกคน มีบุญ มีวาสนาร่วมกันค่ะ ช่องของเรานะคะ จะมีหลากหลายแนวทางเลยนะคะ มีหลากหลายแนวทางนะคะ ให้ได้รับชมรับฟังกันนะคะ อย่าลืมเข้ามารับชมรับฟัง แล้วก็อย่าลืมเข้ามาดูเด้อ มีให้ดูให้ชมเรื่อยๆ นะคะ ทุกคนนะคะ มาติดตามได้เลยนะคะ ยินดีต้อนรับสมาชิกใหม่ด้วยนะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเลยนะคะ เพราะว่า โอ้ ช่องเราก็หลากหลายแนวทางเหลือเกินนะคะ เข้ามาชมได้เลยนะคะ ทุกคนนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ทุกคนเนาะ ก็อาจจะมีเข้าบ้างนะคะ มีหลุดบ้างนะคะ ตามภาษาแนวทางเขา โอ้ หลายสูตรเหลือเกินค่ะ <laughs> มาช่องนี้นะคะ พกดวงมาเยอะๆ นะคะ มาเลือกสูตรค่ะทุกคนนะคะ โอ้ย คือบ่มีหนึ่งจักโตละบาดนี้ บ่แม่นข่อยสิเลือกผิดบ่น้อ วันนี้นะคะ โอ้ แต่ว่า 012 แอดเลือก 1 โอ้ย สาธุ อีสอยเลือกถืกอยู่เนี่ย แต่ 2 ก็สวยเนาะ โอ้ เลขซ้อนกัน โอ้ย เบิ้ลคักๆ จ้ะมื้อนี้ 4400 นะคะ เอา เจ้าที่คือให้แนวนี้เนาะ เจ้าที่ให้แบบนี้ เอาลองดูเด้อจ้ะ ลองดูนะคะ ทุกคนนะคะ แม่นก็สูตรกับเจ้าที่แอดนี่แหละค่ะ มันสิเบิ้ลสิหามอีหลีบ่ มันเป็นตาเบิ้ลตาหามบ่ ทิศทางตัวเลข โอ้ย เนี่ยแหละค่ะ ตื่นมาจุดธูปให้ FC นะคะ จะไปนอนต่อ โอ้ เทียนก็หมดนะคะ โอ้ เทียนหมดตัวนี้ โอ้ เดี๋ยวบอกแฟนซื้อเทียน เอ้า มันหมดอยู่สมบูรณ์ แอดก็ยังเห็นอยู่ โอ้ เทียนเล่มใหญ่หมดเลย เทียน ธูป ธูปมีเยอะอยู่ เทียนเล่มใหญ่ เทียนหมด โอ้ เลข 2 อีหลีค่ะทุกคน 402 นะคะ ป๊าด 440022 นะคะ เจ้าที่ให้แบบนี้นะคะทุกคน โอ้ 02 ที่แอดคือเลือก 1 เนาะบาด <laughs> โอ้ แต่ว่า 0 กับ 2 ก็งามเลยค่ะ 2 นี่ก็มาแรงนะคะทุกคนเนาะ เสมอภาคกันหมด ข่อยเลือก 1 ตายบ่ ข่อยเลือกแม่นบ่เนาะบาด มือสิแม่นบ่นะคะ ก็เอาตำแหน่งเดิมนะคะ ตำแหน่งเดิม แต่ว่ามันก็ ตำแหน่งมันไม่นิ่งนะคะ ลาวพัฒนา 0 ก็สวยเนาะ 0 ก็สวยนะคะ เพราะว่างวดที่ผ่านมามันออกเบิ้ลนะคะ ออกเบิ้ลแล้วก็สิมา 0 บ่ โอ้ย น่าลุ้นอยู่เด้อค่ะ โอ้ย งามคุตัว เจ้าที่ให้ 440022 นะคะ เจ้าที่คือให้แนวนี้เนาะ บาดนี้เอาสิเบิ้ลสิหามบ่ เอาลองดูเด้อค่ะทุกคนนะคะ แม่นก็สูตรกับเจ้าที่แอดนี่แหละค่ะ ลองดูนะคะ เพิ่นบอกเป็นในๆ บอกว่าเบิ้ลบ่ค่ะ หรือจั่งใดค่ะ ธูปซ้อนกันนะคะ ส่วนมากตามประวัติที่เคยมีมานะคะ จะมาเบิ้ลนะคะทุกคน ลองดูเด้อจ้ะ ก็ยังว่าแม่นกว่าสูตรกับธูปนี่แหละ เอาลองเบิ่งเด้อ ขอโชคขอลาภเจ้าที่เจ้าทางเพิ่นค่ะ ได้ซื้อกล้วยซื้อหยังมาถวายเพิ่นอยู่ดอกจ้ะ พอได้ป่นได้แจ่วเนาะ แต่ละมื้อแต่ละดีนะคะ ทุกคนนะคะ งวดก่อนนี่ไปแตกลาวสตาร์สามตัวตรงเลยได้ 726 แตกบ่อยนะคะ มีกินมีใช้ก็ย้อนเจ้าที่นี่แหละ เบิ่งทรง เจ้าที่นี่ที่หนึ่งในใจนะคะ เลขบ้านเลขรถรองลงมา เลขสูตรนี่ที่โหล่เลยนะคะ <laughs> เพราะว่าต้องไปเลือกเอาคัดเอานะคะ ทุกคนนะคะ เอาสำหรับคลิปนี้นะคะ แอดขออวยพรอวยชัยนะคะ ให้ FC นะคะ หมานแฮงปังกันทุกท่านเด้อ ให้หมดหนี้หมดสินนะคะ ไปให้ถูกเลือกให้ถูกเด้อค่ะ ไปสูตรไหนก็ดี ขอให้เข้าทุกสูตรนะคะ วันนี้นะคะ วันจันทร์ปราบเซียนนะคะ อันตรายนะคะ ตัวเลขนะคะ ไม่มีอะไรแน่นอนนะคะ ทุกคนนะคะ ความอิหยังก็การลงทุนนะคะ ความเสี่ยง การลงทุนย่อมมีความเสี่ยงนะคะ ทุกคนนะคะ เสี่ยง 100% เต็มนะคะ โอ้ บ่ 50 50 ได้ 100 เต็มค่ะ ทุกคนนะคะ เสี่ยงทุกอณูขุมขนเลยนะคะ ลองดูค่ะ ใครจะไปสูตรไหนนะคะ เลือกเอาคัดเอาโลดจ้ะ ถามแอดบ่ได้เด้ กระดาษ A4 โอ้ย งวดนี้ล่ะ งวดก่อนนี่ขาดทุน งวดนี้ล่ะ ข้อยสิเอาคืน <laughs> ขาดทุนตัวบ่แตกสามตัวนะคะ 877 นะคะ โอ้ย ถืกสามตัวจั่งสิถืก ถืกสองตัวขาดทุน <laughs> บ่เป็นหยังค่ะ ว่าแต่เขาซาว่าถืกว่าติ <laughs> เอา สำหรับคลิปนี้แอดลาไปก่อนนะคะ ทุกคน ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ